อันนี้ของใครอ่ะ
ของพี่ไวพี่
พี่ไว้ได้ยังไง โดนัทเนี่ยนะ บ้าซื้อมาให้ใคร โดมไอ้ไว้ซื้อมาให้ใคร
ซื้อมากินเปล่า
ไม่รู้
มากิน กินแดกแหวนเนาะมึงดูโดนัท ไปซื้อมาให้ใคร รู้ปะ ได้ไม่เคยลงมาชั้นสองได้ไม่เคยลงมาชั้นสองทำไมเป็นอย่างนี้
เออเห็นบอกว่าแหวนใส่ไม่ได้ด้วยนะ
ใส่ไม่ได้ไอ้เหี้ยกูใส่ไม่ได้ไม่ใช่ใส่กูแล้วไม่ได้ซื้อมาให้กูแล้ว ไม่ใช่แล้ว เอาไปซื้อมาให้ใครวะ เหี้ยมีเป็นเป็นคู่เลยเป็นคู่เลยโอ้โหปวดร้าวปวดร้าวเป็นคู่เป็นคู่
เออแบบพี่ไว้ใส่สร้อยอย่างเงี้ยนะอีกคนใส่แหวน
เฮ้ย
Okay. Yeah.
มันอยู่ไหนนี่นี่มานี่ แม่กูอยู่ในชั้นสามทำงานในชั้นสามไม่ได้ชั้นสองไม่รู้เรื่องไว้ ซื้อมาให้ใคร
ฮะ
ซื้อมาให้ใคร
ซื้ออะไร
เนี่ยซื้อมาให้ใคร
เขาซื้อมาใส่เอง
ใส่เองได้ไงมึงใส่โดนัทมุ้งมิ้งอย่างนี้เหรอมึงดูดิวางมึงดูดิมึงดูดิ มุ้งมิ้งอย่างนี้เหรอ
เอ้า
ไม่กูใส่ไม่ได้ประเด็นกูใส่ไม่ได้เนี่ยกูใส่ไม่ได้ถ้าใส่ไม่ได้คิดว่าใส่ซื้อกูแล้ว
เฮ้ยนิ้วพี่ไว้ก็ใส่ไม่ได้เนี่ยพี่
ก็เออซื้อมาสิบไซส์เนี่ยเดี๋ยวจะคืนเขา
น่าน่า น่าฉันบอกว่าซื้อผิดไซส์นั่นแน่นั่นแน่
บีใส่ได้ไหม
นั่นแน่ใส่ไม่ได้
ถ้าบีใส่ได้เขาจะได้ให้บีเลย
นั่นแน่ ถ้ากูไม่เห็นไม่ให้กูถ้ากูไม่เห็นไม่ให้กู แล้วสร้อยเนี่ยให้ใครเป็นคู่มึงใส่งานคู่ด้วยโอ้โหโดนัทงานคู่เป็นผู้ชายใส่งานเองกูไม่เชื่อ
เอ้าเดี๋ยวนี้มัน street hip hip ใส่โดนัทแหมสร้อยอันหนึ่งก็ก็เท่ดีออก
เอาอีกมันซื้อให้ใครพี่อ่ะโหโหมึงแพมดูมึงดูมึงดู
มันโดนขังอ่ะ ไม่เกี่ยวไม่รู้
อ่ะซื้อมาให้ใครไม่ไม่ไม่บอกไม่บอกไม่ให้ออกมา
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยแมงเม่าเดี๋ยวเข้าห้องชั้นสองปิดก่อนปิดก่อน
ไม่ไม่
กูไม่รู้
อ่ะดูแหวนโดนัทเพื่อนมึงใส่แหวนโดนัทเหรอ
แป๊บนึง ไหนลองลองใส่ดูดิ
นั่นแน่ทำเป็นปลอบใจ
อันนี
ไม่ต้องกูไม่เห็น
้
เฮ้ย
ถ้ากูไม่เห็นก็ไม่ให้กู
โอ้โหยพอดีเลยว่ะ
Wow.
กูใส่ไม่ได้มึงไม่ต้องพยายามกูใส่ไม่ได้
เออ
กูใส่ไม่ได้กูใส่ไม่ได้ กูใส่ไม่ได้
ซื้อมาเผื่อลดน้ำหนักก่อน
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แมงเม่าอะ
ไม่
เป็น challenge ไง
โดมเอามึงเป็นน้องกูมึงบอกมามันสั่งให้ใคร
กูไม่รู้กูตัดคลิป
มึงอะทีหลังมึงก็เอาหูนึงออกมึงก็ฟังมันตอนมันสั่งอะ
ไม่รู้
โอ้แล้วกูไม่เห็นเนี่ยนะถ้ากูไม่เห็นเนี่ยนะ
พี่พี่ป้อมรู้พี่
อ่ะป้อม
เบามันสองวันก่อนมันสั่งเมื่อคืนมันบอกจะใส่เอง
สั่งใส่เอง
ใช่
ผู้ชายสั่งใส่แหวนโดนัทเนี่ยนะ
เออ
อ่ะมึงลองใส่ดิแหวนโดนัทจะใส่ได้ยังไงดูดิ
เอาเข้ากับหน้าออกเลย ออกจะเข้ากับหน้ามึงคิดไป
อ่ะน่ะใส่ผู้หญิงตัวเล็กใส่ผู้หญิงตัวเล็กไหนดู โหไม่ได้ไม่ใช่แล้ว
โอ้ไปกูมาเลยกูโอ้ไปกูมาเลยกู
ไม่ใช่แล้วเนี่ยเห็นปะโอ้โหไม่
ตายห่าเลย
มันจะนอกใจ จากคนรักกลายเป็นคนเลวจากคนรักกลายเป็นคนเลวเธอช่างเลวจริงๆหัวใจ
ต่อต่อ
ทำได้ไง
ต่อ
ต่อดิ
สัตว์โอ้โหอ่ะ
บี บีลองใส่ดูดีๆก่อน เพราะว่ามันเหมาะกับบีนะ เอ้า ลองก่อนลองก่อน
มันไม่ใช่ของเขาไม่ได้ซื้อมาให้เขาถ้าเกิดเขาไม่มาเห็นมึงก็ไม่รู้หรอก
เขาซื้อมาให้บีจริงๆ
ไม่ใช่เลยมึงบอกว่าตอนแรกว่าซื้อมาแล้วมึงใส่ไม่ได้ ซื้อมาให้หญิงมึงไม่โกรธเขาบอกว่าซื้อมาใส่ไม่ได้แล้วให้กูนะ ใช่ป่ะ
ก็มันซื้อมาแล้วมันใส่ไม่ได้เขาก็ให้บีไง แต่เขายังไม่ได้เจอบีเลยไง อ่ะ
มึงถ่ายคลิปแบบกูทั้งวัน
อ้าวก็ไอ้ที่ของมันมาส่งเมื่อเช้าถามวาดิ
โอ้ไปถ่ายคลิปมาทั้งวันมึงกลับเข้ามาตอนหกโมงเย็นกว่า
มันยังอยู่นี่อยู่เลยใช่ไหมวาของมันยังไม่ไปไหนเลย นี่อ่ะบีลองก่อน อ่าลำเนิงใส่ดีๆ เขาซื้อเผื่อนี่ไงอ่ะบีลอง
ได้ไม่ใส่แหวนมือขวา
มือซ้ายก็ได้
นิ้วก้อยดูดิ ผู้ชายเป็นควายเผือก
แหวนกูหายเลย เหี้ย
เหี้ยแม่งขนาดแบบนิ้วนี้ยังใส่ยังใหญ่ยังไม่ใส่นิ้วก้อยกูนิ้วก้อยข้างซ้ายด้วยมันเล็กพี่วายโอ้
ก็มันยัดไม่เข้าอุ้ยอุ้ยพอดีเลยโอ้ยดีนะเขาเลือกเขานอนคำทุกวันเขาเลยจำไซส์นิ้วได้เป๊ะเห็นนะเฮ้ยใช้ได้เทียบเทียบมาแล้ว
นอนคำทุกวันเป๊ะเมื่อกี้ยังใส่ผิดนิ้วอยู่เลยเมื่อกี้ยังใส่ผิดนิ้วอยู่เลย
Burning the bridge that keeps us.